สวัสดีครับผมชื่อนายชอบเพียรทยากร อายุ 68 ปี ตำแหน่งผู้นำ อาสาพัฒนาชุมชน บ้านหนองแพงพวยหมู่ที่ 1 ตำบลหนองเต่า ดำรงตำแหน่งผู้นำอช 4 ปี จำนวน 4 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2565 ถึง 30 กันยา 2569 1. ดำรงตำแหน่งประธานสถานศึกษาโรงเรียนวัดหนองแพงพวย 2. ตำแหน่งประธานกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบล หนองเต่าจำนวน 2 ปี อาชีพปัจจุบันเกษตรกร
ทุกหมู่บ้านน่ามอง ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย
สามัคคีค้ำจุนเมืองไทย วิกฤตใดก็ไม่เคยอับจน แก้ปัญหาด้วยพลังชุมชน ทุกคนร่วมแรงร่วมใจ
ฉันก็ช่วยเธอก็ช่วย พร้อมกันช่วยช่วยกันทุกคน เพราะประมาณมีเหตุมีผลสร้างภูมิคุ้มตน
กิจของผู้นำอช 10 ประการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการ อาสาพัฒนาชุมชนพ.ศ. 2547 สำรวจข้อมูลจปท.กชช 2 ค รณรงค์ประชาสัมพันธ์จัดเก็บข้อมูลในหมู่บ้าน จัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชนร่วมประชุมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเสนอแนะ แก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชนขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชนร่วมกับปราชญ์ชุมชนในพื้นที่ เผยแพร่ความรู้ต่างๆที่มีในชุมชนให้กับผู้ที่สนใจ การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติและทำงานโดยยึดหลักพึ่งตนเอง เป็นแบบอย่าง ในการใช้ชีวิตพอเพียง การแก้ไขปัญหายาเสพติดปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างโดยไม่ยุ่ง เกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่มกันทำอาชีพที่ถูก ที่ต้องการเพื่อให้มีรายได้เพิ่มส่งเสริมทุนชุมชน รณรงค์ส่งเสริมการออมเงินกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยของคนในชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีในการไปใช้ สิทธิเลือกตั้งทุกระดับ การให้ การเรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นแกนหลักในการวางแผนและจัดกิจกรรมอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ การแก้ปัญหาความยากจน ร่วมประชุมติดตามแก้ไขปัญหาความยากจน
ทุกหมู่บ้านน่ามอง
ครัวเรือนตกเกณฑ์จปท.
ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเพื่อคูณปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย
ด้านรายได้
สร้างสรรค์ของดีท้องถิ่นในนามผลิตภัณฑ์ชุมชนเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงทุกตำบลเข้มแข็งยั่งยืนสู่ตำบลสุขล้นยั่งยืน